สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกอย่า โรงเรียนวัดบางพูนค่ะ มาดูกันว่าวันนี้น้องกอย่าจะนำความรู้อะไรมาให้ทุกคนได้รับชมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ คีตะมวยไทยมีรากฐานมาจากศิลปะการต่อสู้ของไทย ซึ่งนำมาผสมผสานเข้ากับจังหวะ ดนตรีพื้นบ้าน และวัฒนธรรมของไทย ซึ่งส่งเสริมไปสู่การออกกำลังกาย Soft Power คีตะมวยไทยค่ะ
รักออกกำลังกายเป็นจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อยแล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรงเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อยแล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกายเป็นจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคและภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรงเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง
เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ได้รับชมคลิปคีตะมวยไทยของโรงเรียนวัดบางพูน ซึ่งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และต่างประเทศ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มอบนโยบายดี ดีให้กับนักเรียนในการพัฒนา และส่งเสริมการออกกำลังกาย Soft Power คีตะมวยไทยค่ะ